พาไปดูหอพักครับหอพักแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ปรากฏว่าห้องหนึ่งห้องในนั้นเนี่ยมีความเสียหายเพราะว่ามีคนมาเช่า
อืม
แล้วสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องทั้งทั้งที่มาเช่าเนี่ยเงินก็ไม่พอนะครับแต่เจ้าของหอเข้าใจดีให้การช่วยเหลือ แต่สุดท้ายพอเกิดปัญหาทิ้งปัญหาเอาไว้เลยอยากจะเรียกเรื่องนี้ว่าชาวนากับงูเห่าครับ
โอ้โห นี่พาผมมาเที่ยวน้ำตกเหรอ ไม่ใช่นะ
น้ำตกอยู่ในห้องพักมาได้ยังไงฝนไม่ได้ตกด้วยนะ
ครับ
ปัญหาคือเปิดน้ำเอาไว้ครับเปิดน้ำแล้วปล่อยให้น้ำท่วมภายในห้อง แล้วคุณผู้ชมสังเกตในห้องนะข้าวของต่างๆที่คนเช่าเขามาเช่าอยู่เนี่ย
อืม
เก็บหายไปแล้วครับทิ้งไว้แต่ปัญหาทิ้งไว้แต่ความเสียหายเนี่ยถึงบอกว่าชาวนากับงูเห่า
ครับ
คือเห็นอกเห็นใจ ลดค่าเช่าให้เพราะว่าค่าเช่าไม่มีเงินไม่พอแต่สุดท้ายกลายเป็นปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมครับเนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหอพักแห่งหนึ่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปพูดคุยกับเจ้าของหอพักคุณโสภามูลเมฆครับบอกว่ามีสองสามีภรรยานะอายุประมาณสักห้าสิบปีครับมาพร้อมกับลูกสาวเป็นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมามาขอเช่าห้องพักที่ว่างอยู่เหลืออยู่หนึ่งห้องพอดีเลยครับ คิดค่าห้องล่วงหน้าเนี่ยหนึ่งเดือนพร้อมกับค่าประกันความเสียหายอีกห้าร้อยบาทรวมแล้วก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท บอก หนึ่งพันห้าร้อย แต่ครอบครัวนี้บอกโอ้มีไม่ถึง
ครับ
มีอยู่เก้าร้อยเจ้าของหอก็ใจดีครับ
อืม
ด้วยความสงสารก็อนุญาตอ่ะเก้าร้อยก็เก้าร้อยก็ให้เข้าพักได้หลังจากที่เข้าพักคืนแรกก็ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรแต่หลังจากนั้นนี่สิครับสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความวุ่นวายจนกระทั่งมาถึงเช้าวันเกิดเหตุมีคนข้างๆห้องเนี่ยมาบอกบอกว่าไอ้ห้องเนี้ยมีน้ำไหลออกมานะฮะมาบอกเจ้าของหอ
ครับ
บอกมีน้ำไหลออกมาจากประตูห้องเปิดประตูเข้าไปโอ้โหพังงะเลยครับ ตกใจเลยครับเพราะว่าในห้องเนี่ยนะฮะ เต็มไปด้วยน้ำท่วมขังขังสูงเกือบเกือบจะท่วมถึงปลั๊กไฟอะครับ
อืม
แล้วก็ก๊อกน้ำในห้องน้ำยังเปิดอยู่ด้วย
ครับ
ตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้แต่พอไปดูที่ก๊อกน้ำมีผ้ารองบริเวณที่น้ำจากก๊อกมันตกลงมาเพื่อให้ไม่เกิดเสียงดังอะ
เอ้า ก็
ตั้งใจไหมล่ะแบบเนี้ย
ก็เหมือนจงใจหรือเปล่า
เออเหมือนจงใจอ้าวถ้ายังไม่พอตัดสินใจไม่ได้ไปดูที่ท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำปรากฏว่าถูกก้อนดินกระดาษต่างๆเนี่ยเข้าไปอุดตันค้างอยู่ในท่อน้ำมันก็ระบายออกมาไม่ได้
โอ้
อ้าวอันนี้ตัดสินใจได้หรือยังว่าตั้งใจไหมเนี่ยฮะ
ครับ
เจ้าของหอต้องจ้างช่างมาทุบท่อน้ำทิ้งเลยนะครับเพื่อเอาเศษดินเศษกระดาษเนี่ยออกส่วนครอบครัวนี้อย่างที่บอกเก็บข้าวเก็บของหนีออกไปแล้วครับ
รู้ว่าเขาขนของไปเมื่อไหร่ พอขนของไปก็ เปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็ขโมยผ้าม่านไป ผ้าม่านก็เอาไปแล้วก็ ใช้วิธีการเอาไอ้เอาดิน ไปอุดท่อ สงสัยมันจะไม่อยู่ก็เลยเอากระดาษกระดาษเข้าไปยัด พอ กระดาษยัดแล้วก็เอาผ้าไปอุดอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ให้น้ำมันเต็ม
เนี่ยคุณโสภาเจ้าของหอ
อืม
ฟังดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแกเป็นคนใจดีเนาะ
กับ
เวลาแกพูดแกจาเนี่ยฮะ บอกว่ารู้สึกเสียใจครับแหมอุตส่าห์สงสารแต่กลับมาเจอคนไร้จิตสำนึกอย่างนี้มาสร้างความเดือดร้อนตอบแทนกันแบบนี้
อืม
ทราบมาก่อนแล้วเหมือนกันนะฮะว่าครอบครัวนี้เนี่ยเข้าไปพักอยู่หอพักหลายแห่งหลายที่แล้วสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อยู่เป็นประจำ
โอ้
แต่ก็ยังใจดีสงสารครับด้วยความสงสาร
กับ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกับหอพักตัวเองคุณโสภาบอกก็คงจะไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเอาเรื่องอะไรนะครับเพียงแค่อยากจะเตือนภัยเจ้าของหอให้ตรวจสอบคนให้ดีๆเดี๋ยวจะเจอแบบนี้บ้าง
อืม ครับคือพอตอนแรกบอกว่าเอาผ้ามารองที่ใต้ก๊อกน้ำไม่ให้มีเสียงเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดนะว่าเออจงใจหรือเปล่าแต่พอเอาของไปอุดที่ท่อไม่ให้น้ำระบายออกมันชัดเลยอ่ะ
อืม ใช่ ครับ ไม่รู้ไม่พอใจอะไรนะ
โอ้แล้วทำแบบนี้มันห้องเช่านะครับกำแพงเมื่อกี้ที่เห็นเป็นคราบเลยจะไล่ความชื้นอะไรกันออกความเสียหายมัน
ครับ โหลำบาก
เยอะอะ
ครับ
เรียกครอบครัวตัวแสบนี่ผมว่าดูน่ารักไปหน่อยครอบครอบครัวมหาภัยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่พอใช่ไหม โอ้สร้างแต่ความเดือดร้อน